กระแสลมหนาวลูกใหม่ทำให้ไต้หวันหนาวจัดเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกา ภูเขาเหอฮวนซันซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองหนานโถและเมืองฮวาเหลียนมีหิมะตกอีกแล้ว จนกระทั่งเวลาประมาณ ห้านาฬิกา ช่องเขาอูหลิงมีปริมาณหิมะสะสม หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร แม้ว่าวันจันทร์จะเป็นวันทำงาน แต่ก็มีประชาชนจากภาคใต้ เช่นนครเกาสงและเมืองผิงตง ที่ลางานเพื่อขึ้นเขาไปชมหิมะโดยเฉพาะ บันไดทางขึ้นบริเวณจุดชมวิวอูหลิง ปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนมีประชาชนนำกองหิมะมาปั้นเป็นตุ๊กตาสโนว์แมน มีชาวเวียดนามที่มาเยือนและเพิ่งเคยเห็นหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิต นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปชมหิมะต้องการเข้าห้องน้ำที่อูหลิง ปรากฏว่าอ่างล้างมือมีน้ำแข็งเกาะเป็นชั้น ท่อน้ำประปาก็เป็นน้ำแข็งไปด้วย ด้านสภาพการจราจรบนอูหลิงค่อนข้างติดขัด แม้ว่ารถยนต์จะใส่โซ่ผูกล้อแล้วก็ตาม แต่ก็ยังสูญเสียการควบคุม ลื่นไถลเกือบชนผู้คน กระทั่งรถยนต์แบบขับเคลื่อนสี่ล้อ ระบบก็ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนักมีรถยนต์บางคันที่ยางรถยนต์ใส่โซ่ผูกล้อไปติดเข้ากับจานเบรก ทำให้ไม่สามารถขับเคลื่อนได้ และเนื่องจากพื้นที่ถนนเป็นน้ำแข็ง ทำให้รถหิมะต้องออกมาจัดการกวาดหิมะอยู่เนืองๆ